สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Spice Singapore by ปุ๋ย Channel ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เราอยากจะมาพูดให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆสำหรับคนไหนที่กำลังท้อแท้กำลังมีเรื่องกลุ้มใจหรือไม่สบายใจอยู่นะตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราอยากจะมาให้กำลังใจ อยากจะมาแชร์ความรู้สึกต่อกันนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เราเจอกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็คงรู้ดีเนาะว่ามันส่งผลกระทบมากมายมหาศาลแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทั่วโลกหรือประเทศไหนๆทุกคนมีมีปัญหาหมดเลยค่ะ มีผลกระทบหมดเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้จึงอยากจะมาให้กำลังใจนะคะ เราต้องสู้ๆ เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะสำหรับผู้หญิงคนไหนเนาะหรือว่าใครที่มีคนรักครอบครัวมีลูกนะคะ ที่ทำงานอยู่ไกลๆบ้านนะคะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศเลย วันนี้เราอยากจะมาให้กำลังใจกันนะคะ เออไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ยังรักยังห่วงใยยังรู้สึกดีต่อกันได้ค่ะเพื่อนๆยกตัวอย่างนะคะ อย่างปุ๋ยเนี่ยค่ะ ปุ๋ยก็มีแฟนต่างประเทศเหมือนกันเนาะ ทุกคนคงรู้ดีว่าปุ๋ยอ่ะก็มีแฟนที่อ่าเป็นคนสิงคโปร์ โดยปกติแล้วทุกๆปีเนี่ยค่ะ เราก็จะไปมาหาสู่กัน เราจะบินไปที่นู่น ไปบินไปที่สิงคโปร์ หรือว่าทางครอบครัวแฟนทางแฟนก็จะบินมาเยี่ยมเรามาเที่ยวที่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ พอเจอสถานการณ์โรคโควิดแบบนี้ทำให้เราเดินทางไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เออ ทุกวันนี้เราก็ได้แต่วิดีโอคอลคุยกัน ให้กำลังใจกัน บอกรักกันทุกวันค่ะ สิ่งสำคัญก็คือความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหน เราก็จะซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญเลยแหละ มันเป็นหัวใจหลักของความรักของชีวิตคู่เลยค่ะเพื่อนๆ อ่า เราอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆ ที่เจอสภาวะแบบปุ๋ยนะคะ หรือว่าคนที่มีแฟนไม่ได้อยู่ต่างประเทศก็ได้ค่ะ ก็อยู่ในประเทศไทย อาจจะอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้เนาะที่อยู่ไกลๆกัน ด้วยภาระหน้าที่ที่จำเป็นที่ไม่สามารถไปพบไปเจอกันได้นะคะ กับสถานการณ์แบบนี้ ขอให้เพื่อนๆโทรหา ถ้ามีเวลาก็โทรหาวิดีโอคอลคุยกันให้กำลังใจกัน แค่นี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แค่นี้ก็จะช่วยเยียวยา ถ้าวันนี้เราไม่มีใครกอดหรือเราไม่สามารถกอดใครได้ ขอให้เรากอดใจตัวเองค่ะ กอดใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีสติ มีสติ สติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ เออ ขอให้เพื่อนๆคิดถึงคนที่เรารัก คนที่รักเรา ครอบครัวทุกคนที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะท้อแท้หรือคนคุณจะขาดกำลังใจหมดกำลังใจแค่ไหน ขอให้นึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังเราพวกนั้นไว้ค่ะ ถ้าเราเป็นกำลังใจที่ดี ไม่มีอะไรที่สามารถทำร้ายเราได้ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ แต่จะดีกว่าไหมที่จะมีแต่สิ่งที่ดีๆ ก่อนที่ฝนจะตกหรือหลังฝนที่จะตก ขอให้เพื่อนๆสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะเพื่อนๆ ใครที่อยากจะแชร์ความรู้สึกนะคะ ใครที่มีเรื่องไม่สบายใจ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้ลิงก์ข้างล่างนี้ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงแม้เราจะไม่รู้จักกัน เราจะไม่เคยพบเจอกัน แต่เราก็สามารถเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ เราสามารถให้กำลังใจกัน เป็นห่วงเป็นใยกันได้ มันไม่ผิดค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย